เอาเอา You okay?
I don't have my glasses.
<laughs> เปิดมาก็ฮาเลย หิวไหมคะ
Yes, I could eat something. Thank you.
หิวนิดหน่อยอ๋ออ๋อมากๆ
No, just you.
Just หิว หิวแต่ไม่มากไม่น้อย
Hello.
<laughs> ไม่รู้ <laughs> บอกไม่ถูกเลยสิ Today basic food.
Basic food.
อือฮึ
Good.
วันนี้นะคะ อาหารพื้นบ้านค่ะ อาหารง่ายๆค่ะ What we have today?
Basic food.
Oh yes. <laughs> What kind of food we have today?
We've got basic food with some bok choy, is it?
อันนี้
Pak.
ผัดกวางตุ้ง
Okay, and some ไข่เจียว and some ไก่ทอด
Yeah.
and some
ไข่เจียว
chili. I'll put some chili on it to make.
อันนี้ไก่ค่ะ ไก่อบหม้อไร้น้ำมันนะคะ โอ้โห อันดับแรกนำเลยค่ะ <laughs> พริกค่ะ โอ้โห มีไข่เจียวต้องมีพริกน้ำปลาค่ะ เออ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 เจ๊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 อืมขยี้เชียส้อมมีเธอใช้ส้อมนะ Have fork ค่ะนี้ อาหารพื้นบ้านค่ะวันนี้ Can you say อาหารพื้นบ้าน
อาหารพื้นบ้าน
Yes. ไข่เจียว พริกน้ำปลา ลุงชอบ
Bon appetit.
Cheers. นั่น ยังไม่ทันกลืนเลย <laughs> Not swallow yet, but already. <laughs>
Good.
ขอบคุณค่ะ
Simple food.
Yes.
Simple person.
โอเค อาหารง่ายๆ
Chili.
คนกินก็กินง่ายๆ ดีค่ะ คนทำจะได้ไม่ต้องลำบากใจ ถ้าลุงทานยากนะคะ โอ้ยทำอาหาร คนทำอาหารนะคะลำบากใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
And then
อ๋อ จัดไปค่ะ
oh,
โอ้โหใจเย็นๆ ไม่ต้องแรงขนาดนั้นก็ได้แหมจะเลยจานอยู่แล้ว กวางตุ้งผัดน้ำมันหอย ไม่ได้ใส่เนื้อนะคะโอ้โอ้โอ้อ่ะ วิดน้ำ <laughs> ลุงชอบวิดน้ำ แล้วก็ไม่เหลือให้ด้วยนะ <laughs> น่ะน่ะน่ะ
I don't know why you're laughing.
Oh, I know. You know?
Yes.
And I know too. <laughs> โอ้โห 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 Why you need to move your shoulder? ทำไมต้องโยกคะ โอ้ ขอบคุณค่ะ
Yep.
กินง่ายเกิน ไข่เจียวพริกน้ำปลา I say you so easy to eat. ไข่เจียว and พริกน้ำปลา
And then
ไปเลย one for you, one for me คนละชิ้นค่ะ จะได้ไม่ต้องแย่งกัน <laughs> เวลาหนังกรอบๆนั้นลุงชอบทานค่ะ น้ำจิ้มมีสองแบบค่ะ โอ้โห ถูกใจลุงเลยแหละ
Excuse me.
อ้าวโอ้โห หนังจะทิ่มจมูกอยู่แล้ว หนังกรอบ crunch โอ้ <laughs> ดีได้ละโยก ถูกใจโยก happy happy man happy meal ใช่ไหมคะ เอาเคี้ยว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 นี่ชิ้นนี้นะคะ ของแม่บ้านค่ะ โอ้ย
It's good.
อร่อย You like my food today?
Yes, good.
โอ้ ขอบคุณค่ะ
Happy.
โอ้ happy โอ้ ลุงเขามีความสุขค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบา
Bye bye.
ย